ให้ทุกวันเป็นวันหยุด เพราะกูไม่ทำงาน <laughs> ไปไม่ไหวจ้า เมื่อคืนไม่ได้นอน อีห้องข้างบนแสดงอิทธิฤทธิ์อีกแล้ว ขนาดกินยาซึมเศร้าไปอะ ยาต้านเศร้าอะ กินยาต้านเศร้ามันจะทำให้ง่วงใช่ไหม แต่มันไม่ใช่ยานอนหลับไง มันก็รู้สึกตัวแหละ น่าจะตำข้าวเบือ รู้จักข้าวเบือไหม ข้าวเบือที่ไว้ใส่แกงหน่อไม้อะ ห้อง 410 เนี่ย เจ๊ก็บอกเป็น รปภ. แต่เห็น ก็ดูทรงว่าไม่ใช่ แต่ไม่เคยเจอหน้า เคยได้ยินแต่เสียง ในห้องนี้ชอบลากตู้เตียง แล้วก็เดินเสียงดัง ตุ้ม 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 ไม่รู้เขาน้ำหนักตัวเท่าไหร่ หรือว่าเขาเป็นคนที่แบบมือตีนหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้ เวลาเดินมันตึ้งตึ้ง มันดังมากนะ มันไม่ใช่แบบว่า เราไม่ใช่ว่านิดนิดหน่อยๆ ก็ไม่ได้นะ คือดังอะดังได้ เราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะอะไรกับใครอยู่แล้ว แต่เหมือนที่เคยอัดคลิปให้ฟังอะ ลากตู้แอ๊ด บางทีก็ทำขวดหล่นกึ้ง ขวดหรือดัมเบลก็ไม่รู้ สะเทือนไปทั้งตึกเลย ส่วนในห้อง 409 เห็นเจ๊แกบอกว่าไปทำงานกลางคืน แต่เคยเห็นเขาอยู่ ตัวเล็กๆ สวย น่าจะคนฝั่งนู้น ฝั่งเวียงจันทน์อะ ขาวสวย ผิวสวยหรืออะไรก็ไม่รู้ หรือว่าพวกจีนไทยใหญ่หรือเปล่า ไม่รู้นะ ไม่รู้ เพราะนางไม่ได้พูดภาษาไทยแล้วนางพูดเหมือนส่วยอะ เมื่อคืนตำข้าวเบือ ปัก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  แล้วมีเหมือนเสียงผู้ชายอะ ตะโกนด่า ทำเหี้ยอะไรนักหนา แม่งไม่ดูแล้วไม่ไล่เหี้ย กูก็อัดคลิป ก็อัดได้แค่ปลายๆ ส่งให้เจ้าของห้องดู มันเอาอีกแล้วเจ๊ อีสองห้องเนี้ยมันเอาอีกแล้ว มันก็เกิดมาคู่กันนะ มันอยู่ข้างกัน มันก็ไม่รำคาญกันนะ มันจะไปรำคาญกันได้ยังไงอะ ห้องมันชนกันอย่างนี้ อย่างมากมันก็ได้ยินเสียงคุยเสียงทีวี แต่คนที่อยู่ข้างล่างอย่างกูเนี่ย ตุ้ม ตุ้ม ปัก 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 ตุ้ม กา งา เคร่ง โคม ตึง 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 อยู่อย่างเงี้ย ทั้งคืน ตั้งแต่ 4 ทุ่มไปอะ แล้วก่อนหน้านี้ทำไมมึงไม่ทำวะ ก็เลยขึ้นไปกะว่ากูจะจับให้ได้เลย เพราะว่ามันไม่มีใครรับว่าห้องไหน เวลาเจ้าของถามค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ดัง เขานอนอยู่บนเตียงเฉยๆ กูขึ้นไปเลย ถือกล้องขึ้นไปด้วย ไปแง้มหูฟัง แต่ทุกทีนะ เวลาขึ้นไปแม่งเงียบ เหมือนมันรู้อะ ไปแง้มเอาหูแนบกับประตูฟัง ฟัง 410 ก่อน น่าจะคนไทย เปิดข่าว ดังมาก ดังลั่นออกมาข้างนอกห้องเลย แต่ไม่มีเสียงอะไร ตุ่มตำไม่มี แต่เปิดข่าวดังมาก แล้วก็ไปแง้มหู 409 ชัดเลย ไม่ได้เสียงชัดนะ กลิ่นชัดเลย แกงหน่อไม้ แกงเปอะ แล้วก็เสียงเขาพูดอะไรกันอะ เหมือนภาษาส่วยอะ ชัดเลยว่าอีเนี่ยแหละตำ มึงมันจะมาสำนึกรักในบ้านเกิดอะไรตอนนี้ กูลงมากูก็เลยนอนไม่หลับ กูก็พาอยากกินแกงหน่อไม้ <laughs> พอกินแล้วก็ปวดหลัง ไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ก็เลยสั่งส้มตำมากิน ชีวิต ไม่ได้ทำงานเลยทีนี้ เพราะไม่กล้าไป นอนไม่พอ ส่องก่อน กินได้นะ บำรุงสายตา แต่มันเคยมีข่าว ไอ้หนอนไม่เข้าใจ ไอ้หนอนไม่พอเข้าใจ ปลิง ปลิงมันอยู่ในรู แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริง ตั้งแต่มีข่าวมากูก็หลอนไปหมด เวลากินก็ส่องก่อน ไอ้ผักบุ้งในแกงส้มอร่อย แกงส้มบ้านๆ อ่ะ ใส่อะไรนะ ปลาหมออะ ตัวประมาณเนี้ย อร่อยจริง แกงส้มเนี่ย บุ้งอ่ะ วันนี้ออกแดดออกดีๆ เวลาวันไหนไปทำงานแม่งฝนตกฉ่ำ โลกแม่งไม่ยุติธรรม เดี๋ยวต้องกินยา เครียด เครียด เครียดกับอีข้างบนนั่นแหละ แปลกเนาะ ส้มตำทำไมกินคนเดียวแล้วมันไม่ค่อยอร่อยวะ มันต้องกินกับคนอื่นอ่ะ มันต้องมีหลายๆ คนอ่ะ เริ่มไม่ใช้ช้อนแล้ว เริ่มมือแล้วกู ดูเส้นส้มตำเขาดิ นึกว่าตำหลวงพระบาง กินบนความหวาดระแวง กินหมดอะไรอยู่ในจานอ่ะ กูดมะกงมะกรูดมะนาว ใส่มาแปลว่ากินได้ ขาดเพื่อนกิน เขือเทศ น้ำ FC ให้มา จากสระบุรี ชื่นใจ ชื่นใจ อิ่ม กินได้ตอนนี้ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เอามากินต่อ อิ่มแล้ว ไป ผู้ใดอยากก็ไปหาตำกินเอาเด้อ